รักเกียรติสายปัญญางามทำความดี มุ่งไมตรี มิตรสัมพันธ์กันสืบไป นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าสงสัย แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดิน นารีรัตนา ผู้ยอมเหนื่อยล้าด้วยแรงที่มี แก้วที่ควรค่าการสดุดี หนึ่งนารีผู้เป็นที่รัก ภูมิใจน้อมใจถวายศรัทธา ราชสุดา ผู้เป็นที่รัก ฝัน กอดเชยชม ที่ร่มรื่นที่ชื่นตื่นผวา จนใจ ไม่มีใครเมตตา เพียงนิทรานิจานึกว่าสุขเอ่ย บางคืนมองจันทร์หันสา นิจาอกฉัน บางคืนข้าจันเยือนลา น้ำตาลังเคย ลมเอ่ยพริ้วยังแผ่วไม่มีแววเลยเหงาใจจริงเอ่ยหลงเฉยแต่เงา
น้ำนวลผุดผาดหยาดเย็นเธอเปรียบเช่นน้ำฝน เลี้ยงใจหล่อใจท่วมท้นรักป้อนรักปนรักเปี่ยมจนหลงไหล ดื่มน้ำนางเดียวคิดปรามใจเปี่ยวดื่มน้ำนางใด ดื่มนวลดับในดับร้อนดังไฟด้วยฝนแห่งใจจากเธอ
I'm crazy all for in love with you. It won't be a stylish marriage. I can't afford the carriage. พี่มาพบกัน พี่พาให้น้องชม ต่างสุขสมและสุขใจสายปัญญา พี่พาให้น้องชม ชื่นชมในดวงตา ตั้งสุขสมและสุขใจสายปัญญา ขอบคุณค่ะ ขอให้สายปัญญาจงเจริญนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนในห้องนี้ก็เจริญและมีสุขภาพดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่มาในวันนี้นะคะวันนี้แสงปัญญาพาพบเพื่อนก็ได้มาพบกับท่านอีกครั้งหนึ่งพร้อมกับ พาเพื่อนๆมา พบปะกันนะคะใน ที่นี้นั้นก็มีทั้งท่านผู้มีเกียรติทั้ง ครูเก่าของโรงเรียนแสงปัญญาหลายท่านซึ่งเป็น ผู้ที่มีอาวุโสมากแล้วศิษย์รุ่นพี่ซึ่ง อายุอานามก็ มากแปดสิบกว่าท่านก็ยัง ติดตามผลงานของสายปัญญาสมาคมอยู่นะคะและท่านก็ได้ให้ความสนใจตลอดเวลาที่พวกเราทำงานกันท่านจะคอยซักถามถึงปัญหาถึง เรื่องราวต่างๆก็ขอกราบขอบพระคุณพี่ๆสองท่านนะคะที่วันนี้ มาร่วมในงานเราดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยค่ะที่ทุกท่าน ได้มาร่วม งานในวันนี้และก็ขอกราบขอบพระคุณการความร่วมมือและการให้การสนับสนุนเป็นอย่างดีนะคะ ก็ให้ขอเวลาสักสักเล็กน้อยสำหรับกล่าวถึงจุดประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ สายปัญญา พาพวกเพื่อนในวันนี้จัด อยู่ในในนามของสายปัญญาสมาคม สายปัญญาสมาคมในพระบรมราชินูปถัมภ์เป็นองค์กรซึ่งตั้งโดยมีจุดประสงค์สำคัญหลายอย่าง คณะกรรมการสายปัญญาสมาคมก็ได้พยายามดำเนินงานทำกิจกรรมต่างๆตาม วัตถุประสงค์นั้น เช่น ด้านวิชาการ ก็คือเราให้การสนับสนุนโรงเรียนในรูปแบบต่างๆในรูปของวิชาความรู้วิชาการซึ่งมีศิษย์เก่า หลายท่าน ที่มีชื่อเสียงของสายปัญญานะคะที่ มีประสบการณ์เราก็ได้เชิญมาเพื่อ เพิ่มเติมความรู้ให้แก่รุ่นน้องๆของเรา ซึ่งได้ทำมาตลอดเวลาขณะนี้ก็ยังดำเนินการอยู่ ผู้ที่มีความเก่งกาจในด้านต่างๆวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ก็ได้เชิญมาเพื่อเพื่อติวเพื่อ สอนนักเรียนของเราให้ไปแข่งขันกับผู้อื่นได้ นะคะในด้านของ นักเรียนเราให้การสนับสนุน ด้วยการหาทุนให้แก่เด็กนักเรียนที่ขาดแคลน ยากไร้ทุนอาหารกลางวันสำหรับผู้ที่ไม่มีอาหารกลางวันรับทานนะคะอันนี้ได้ทำมาตลอดระยะเวลา และในด้านอื่นๆที่สมาคม ทำอยู่ ก็คือด้านสังคม เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีหน้าที่ที่จะไปเกื้อกูลโรงเรียนเหล่านั้น นะคะตลอดเวลาเพราะ งานที่เราจัดขึ้นในวันนี้นั้น ก็ มีส่วนหนึ่งที่ จะต้องนำค่าใช้จ่าย นำรายได้เหล่านี้ เพื่อที่จะไปทำกิจกรรมสำหรับโรงเรียนเหล่านั้นนะคะนอกจากโรงเรียนของสายปัญญาเองเราก็ได้ดูแลใกล้ชิดอยู่แล้วในส่วนที่อยู่ห่างไกลไปนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราจะช่วยจรรโลง เชิดชูสังคม ให้เป็นสังคมที่น่าอยู่อย่างแท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นสายปัญญาสมาคมนี่จะทำงานหนักอยู่ตลอดเวลา จัดนู่นจัดนี่ก็เพื่อต้องการที่จะหาทุนไว้สำรองไว้ในในบางครั้งเนี่ย มีปัญหาเกิดขึ้น เร่งด่วน และ สมาคมก็มีเงินไม่พอเพราะจะต้องทำโครงการระยะยาว ส่วนหนึ่งก็คือคณะกรรมการ จะต้องลงทุนออกนำร่องไปก่อนนะคะ แล้วก็ ติดตามขอบริจาคตามมาทีหลังเพื่อเอาเงินมาทำกิจการให้ครบโครงการเหล่านี้นะคะเป็นเป็นงานของสายปัญญาสมาคม